อ๋อ ตอนนี้บอยายก็มารับพี่ติ๋วอยู่ที่บขสสกลนคร
อ๋อ
ตอนนี้ก็จะมานั่งรอพี่ติ๋วมา
เออพี่ติ๋วห่างจากนี่10 กิโลเนาะ
อืม
น้องแอนก็มาเป็นเพื่อน
ตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่ติ๋ว
ค่ะใช่ค่ะ
ถึงไหนแล้วก็ไม่ทราบค่ะ มานั่งคอยรอพี่ติ๋วก่อน
ทำไมรักจังเลยกับพี่ติ๋วเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ พี่ติ๋วก็ที่แรกก็เป็น FC ยายนี่แหละ แล้วก็มันมีความผูกพันกันมา
อืม
อืม
ยายก็เลย มันก็เลยมีความผูกพันกันก็รักกันมาตั้งโอ้ยเกือบ2 ปีแล้วเนาะ
ตั้ง2 ปีแล้วเนาะอ๋อ
เกือบ2 ปีแล้วยายนะกับพี่ติ๋วน่ะ
ไปแล้วค่ะ
เฮ็ดหยัง
ไปห้องน้ำแล้ว
อ๋อ บ่ ไม่รู้ว่าอัน พี่ติ๋วมา รถคันไหนเนาะนั่งคอย
ไม่เป็นไรตอนนี้อากาศเย็นแล้วเนาะ อันนี้บขสนี่ยายมาบ่อยไหมเคยมาขึ้นรถไหม
มา2 ครั้งนี่แหละค่ะ
ไม่แล้วตัวเองเคยมาขึ้นรถไหม
มัน ไม่ค่อยมาเพราะยายลงกรุงเทพยายก็เหมารถตู้เลย
อ๋อ
รถตู้จากบ้านขึ้นไปรับที่กกอกเลย
อ๋อ
ไม่ค่อยได้ขึ้นค่ะ
ก็เลยบขสก็เลยไม่เคยได้มานั่งเลย
ไม่ค่อยได้มานั่ง เพราะว่าถ้าลงกรุงเทพก็เราเอาข้าวลงไปพร้อมเนาะ
อืม
ก็เหมารถตู้ไปเลยให้เขาไปรับที่กกอก
อ๋อรถตู้ก็ คนละกี่ร้อย
อ๋อจากกกอกไปถึงนู่นบ่ถึงกรุงเทพได้ ถึงบขสกรุงเทพผู้ไหน7 คนเดียว
เจ็ด 700ไม่แพงเนาะ
700คนเดียวได้ แต่คนละ7ละ
คนละ 700
คนละ 7ถ้าเป็น2 คน
ก็จะประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละค่ะ
ตอนนี้อยู่บรรยากาศนั่งกับยาย
นั่งรอพี่ติ๋วมาค่ะ
นั่งกับพี่จิ๋ว ก็ ตอนนี้ก็บขสก็น่าจะเงียบๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดด้วยอะไรหลายๆอย่างก็
ก็ไม่มีคนก็ด้อเนี่ย
ไม่มีนี่รถ
ไม่มี
สมบัติก็หยุดนะไม่ได้เปิดวิ่ง
เขาก็ระวังอยู่โอ้อันนั้นก็
คือตอนนี้มันเงียบหมดเลยนะ
ไม่ได้มีคนก็ด้อได้
ทุกคนทุกที่ก็จอดเต็ม แล้วก็มีคนพอสมควรนะ
มีแต่เรานี่มั้ง3 คนนี่แหละ
ตอนนี้ยายจำลองก็ มาถึงสถานีบขสนะครับ
มารอพี่
สกลนครมารอพี่จิ๋วนะห่างประมาณสัก7-8
ติ๋วค่ะ
โลก็อีกไม่นานก็คงมาถึงแหละนะ โอเคนะครับก็ตามนี้
ไม่ได้ถามต้นอ้อนะว่าร้านเคียงภูเขาปิดหรือเปล่าไม่ได้ไปจองก่อนนะ จองโต๊ะอาหารก่อน เดี๋ยว พี่ติ๋วมาให้พี่ติ๋วโทรก็ได้ เพราะว่าสั่งจองอาหารไว้เลยไปก็กินเลยนะ แต่ว่าร้านน้องสาวคอยเชิญดึกขนาดไหนมันก็ต้องเปิดได้คันค่อยไป อยู่เตางอยทางลงน่ะ ชันชัยกินแล้วอ้วนรวยค่ะ
สวัสดีครับ
เราไม่เจอกันนานนะเนาะชันชัย
ก็เจอกันบ่อยๆแหละ
ไม่แต่สมัยนั้นไหม
ไม่รู้จะถ่ายอะไร
ถ่ายตัวเองนี่แหละ
ไม่รู้จะถ่ายอะไรก็เลยถ่ายแค่นั้นแหละ
อ๋อบ่เป็นอย่างเดี๋ยวค่อยไปต่อเอา
เอามาดูต่อ
ค่อยไปต่อเอา ดีนะเราไม่นั่งใกล้คนเยอะ
หัว แอน รู้จักเบอร์อ้อไหม
เบอร์อ้อ
อ้อหมอลำคู่ขันอะ
ต้นอ้อ ต้นอ้อมีแต่ไลน์เด้
ลายวงเนาะ เพราะยายไม่ได้เอาไม่เอาตัวนั่นมาโทรศัพท์อยู่ที่บ้าน
มีแต่
ตัวที่มีไลน์น่ะ
อืม
ถามน้องอ้อว่าร้านเคียงภูเขาปิดกี่ทุ่ม
ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ้อรัตนาดารา
แล้วจะพาพี่ติ๋วไปกิน นะ
อ่ะอ๋อจ๋าคุยกับแม่แป๊บหนึ่ง
ฮัลโหลอ้อ
หนูเปิดเสียงอยู่แม่
แม่ว่าไง
อันร้านเคียงภูนะคะเปิดอยู่บ่
เขาปิด2 ทุ่มมั้งแม่
ตอนนี้กี่ทุ่ม
ตอนนี้ทุ่มเอ้ยตอนนี้6:30
เอาคอคือเป็นแต่หัววันแท้
แม่จะมากี่ทุ่มอ่ะแม่จะมากินบ่หรือยังไงแม่จะมาร้องเพลงบ่
จะพาพี่ติ๋ว แม่จะพาพี่ติ๋วไปกินร้องเพลงพร้อม
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหนูถามเขาให้ถ้างั้น
เออว่า
เดี๋ยวหนูโทรถามเขาให้
อ้อก็ไป
จ้ะ
รอยายที่พุ่นเออ
แม่จะแม่จะมากี่ทุ่มอ่ะ
นี่เรือพี่ติ๋วก็มาแล้วในยายรอพี่ติ๋วอยู่ที่บขสนี่
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวหนูโทรจองเขาโต๊ะไว้ถ้างั้น เอาห้องคาราโอเกะไหมอ่ะหรือกินข้าวอ๋อโอเคโอเคจ้ะจ้ะ
เอา
โอเคจ้ะ
วันนั้นเราไปนะจ่ายเท่าไหร่วะที่เราไปมั่วกันอยู่นั่นอ่ะ
วันนั้นมันเขาคือถ้าเขาอันนี้เขาคิดชั่วโมงละ50 บาทละแม่ ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวหนูโทรถามเขาให้จ้ะ
จ้ะจ้ะ
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวพี่ติ๋วมาก่อนเนาะ นี่แอนเอาไหม อืม นั่นอะไรแอน
ซื้อนี่มันกินอะแม่
อืม
ผลไม้
อะไรนะ คอยพี่ติ๋วยังไม่มาเนาะ
30,000ละ
ไปที่ไหนที่นั้นเหรอ
คลิปลุงน่ะ มียายด้วยไหม
ที่ว่าไอ้
30,000ละ
รับเงินนั่นน่ะเหรอ เออ
วะแอน
รับเงินกองโตอะไรรับเงินอะไรนะ
ใช่ใช่
แอน มียายด้วยไหม มีหน้ายายด้วยไหมโอ้กระแมนนะแม่
นี่ เขาถ่ายคลิปเดียวกันเอง
กระแมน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  มา ด้วยแอน จบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยค่ะขอบคุณค่ะ